สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube เสือพาไปนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบ2 ทุ่มแล้วนะครับ พาทุกท่านมาดูบรรยากาศหน้าบ้านลุงพลเนาะนะฮะ มีใครทำอะไรอยู่ตรงไหนกันบ้างเนาะนะฮะ พี่ต้นฮักนะครับผมอ้าวนี่นะฮะ ต้นฮักอยู่ตรงนี้นะครับรปภ.ต้นฮัก ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
ไม่ตกใจหน่อยเหรอ
โอ้โหตกใจมาก
อุตส่าห์ย่องมาเบาๆ
เบามากเลยนะครับเดี๋ยว ครับผม
<laughs> เสียงลากรองเท้าใช่ไหมได้ยินใช่ไหม
ใช่ครับแก๊กก็รู้แล้ว
พี่เสือเป็นคนที่เดินแล้ว ไม่เอาง่ายๆคือเป็นโจรไม่ได้เพราะเป็นคนเดิน
ผมพอดิ เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
เป็นคนที่เดินลากรองเท้าแบบนี้นะฮะ
ใช่ใช่ใช่เหมือนกันเหมือนกัน
ไปไหนเขาได้ยินกันหมดนะฮะ
ได้ยินแก๊กแล้ว
คนแถวบ้านบอกว่า อะไรนะรู้เลยว่าเสือกำลังเดินมานะครับ
คือย่องเบาไม่เป็น
ยังว่าไม่เป็นคนที่เดินลากเสียงลากรองเท้าอย่างเงี้ยฮะตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันก็ยังไม่หายนะครับ
โอ้ย
บ่นอะไรครับเครียดอะไรครับ
เหลืองกินอีกแล้ว
กินเหลือง
เฮ้ย
ได้ใบเหลืองอีกแล้วเหรอฮะ
กินแต่มะละกอมะละกอสุกกินมะละกอสุกอย่างเดียวเลยนะครับ
โอ้เนี่ยฮะทุกคนปัญหาของการไลฟ์สดในขณะนี้นะเป็นบ่อยมากเหลือเกินนะครับ ติดเหลืองฮะการติดเหลืองของเราคือ ไม่มีรายได้ทุกคนคือได้ก็แค่แทบจะไม่พอซื้อมาม่าห่อหนึ่งเลยนะฮะ
โอ้ซื้อแค่ซื้อลูกอม5 บาทยังไม่พอเลยนะ
ซื้อลูกอมยังไม่ได้นะทุกคนนะถ้าติดเหลืองคือแบบ
นี่ครับผมซื้อลูกอมยังไม่ได้นะครับ FC
แทบจะไม่มีประโยชน์ไม่มีค่าอันใดเลยนะครับ
ขาดทุนแล้ว
อ้าวนะอ้าวแอบส่องไปในบ้านลุง
แม่ ตั้งเต็นท์อย่างน้องแอน
อ้าวตาชาญทำอะไรตาชาญไลฟ์สดอยู่เหรอฮะ
นะคะใจเย็น FC ทุกคนเดี๋ยวเต็นท์ก็ลอยมาเหมือนเดิมค่ะ
ตาชาญไลฟ์สดอยู่นะตอนนี้นะครับผม
เวลาเดิม
อ๋อนี่นะฮะ
ทำไมคิดนานจัง สิ
จะมาคุณลุง
3,000เลี้ยงปิดถนน กำลังจะคิดว่า
เอ้ย
จะต้องสั่งอะไร
จะไลฟ์สดดีไหมวันนี้
มันถึงจะครบ
จะไลฟ์สดดีไหมครับ FC
แอบถ่ายตาชาญแอบถ่ายตาชาญไลฟ์สดอยู่
RA ใจสวัสดีค่ะเชียงรายหนาวคุณสมเกียรตินะคะสวัสดีค่ะลุงพักเขาใหญ่จ้า
ดอกไม้สวยๆงามๆ
3,000ปิดถนนเลี้ยงพอเลี้ยงเสร็จปิด
นะฮะ
นี้30,000เป็นหนี้30,000
เกิดซะเลยจ้ะ ช่องนี้เป็นอะไรทำไมขำแรงแท้นั่นขำจนชะลุแล้วน่ะ
จะรู้แล้ว โอ้ยไม่ FC ก็บอกว่าถ้า SN แข่งขันชนะปลูกผักชนะ 3,000 ปิดถนนเลี้ยงทีนี้แอดมินบอกว่า เลี้ยงเสร็จแล้วก็เป็นหนี้อีก 30,000
<laughs> พี่เสือ จองรางวัลที่1แล้วครับ
เป็นประสิทธิ์สวัสดิกาโอ้ย
พี่เสือต้องได้ที่1เท่านั้นนะฮะกะเพราของพี่เสือนะฮะ
โอ้ย ขำมากเลยค่ะ
ไปดูทางนู้นต่อเกิดอะไรขึ้นครับ
เอ็นมาแล้วค่ะ
<coughs>
ถ้าไม่จำเป็น
<laughs> โอ้ยมันยังไงเนาะนี่
ค่อยก็เลยบอกว่า เขาก็เลยถามค่อยบอกว่า มาดามโอ้ยว้าวมาดามคุณเด้อ
อืม
ตาถาเรียกเราบอกตาถาเรียกมาดาม
ก็ค่อยบ่ได้เอาคลิปค่อยลืม
โอ้แม่งาน
<laughs>
เขาบอกว่า
แสนวิว
มาดามคะ มาดามครับเพิ่นว่า
โอ้มาดาม
เพิ่นว่า
มันคือ
ครับ
อืม
มาแปลกแต่ว่ากูแก้ขี้หูก่อนวะ
อืม
อืม
มันคือว่าจังซี่วะ
มาดามครับ
สงสัยเพิ่นปกปิดความ
ตอบรับเหรอ
ลับบ่
อืม
มาดามครับค่าไฟน่ะ
อืม อืม
เบิ่งให้แน่เพิ่นอ่านหนังสือบ่เป็นเนาะบัญชีข่อย
เอาเหรอ
จ้า
อ๋อ
เพิ่นอ่าน หนังสือบ่เป็นข่อยก็บอกเอามาเบิ่งดู
อืม
ว่าเพิ่นก็เอามาให้เบิ่งแต่ที่แล้วนะ500แล้วบัดนี้มันมาใหม่เด้
อืม
มันมาใหม่400กว่า
อืม
ค่าไฟนะ400กว่าคุณพี่เตี้ย
อืม
อ่ะ ค่าไฟ400กว่าเดี๋ยวค่อยให้เจ้าห้าใบแบ่ง500สีม่วงกันแล้วกันเพราะพรุ่งนี้เจ้าต้องไปจ่ายเด้อ
อืม
เพิ่นก็บอกว่า เออ โอ้เฮาก็มาคิดบอกว่าห่วย ข่อยละว่าสิมาข่อยละคิดว่าเพิ่นสิมาหอมแก้มนวลนวลข่อย
โอ้ยหลงดีใจเบิดบ่
ห้ามือแล้วข่อยก็เลย แต่ว่าผู้หญิงเนาะก็คิดว่าเขาจะน้อยเนื้อตามใจเนาะที่ไหนได้เอาค่าไฟมาค่ะ ข่อยก็เลยช่างมันเถอะอีหลีตัว ข่อยก็เลยเสียใจแต่ ตกลงนะข่อยก็จ่ายค่าไฟอันพี่ถาค่ะ
อ๋อ
พี่ถาแต่ยังบ่ทันได้จัดหนักจัดเต็มจากเทือ
อ๋อ
คืนนี้คืนที่สองค่ะ
เอา
เอาบ่
จัดบ่จัดบ่
มาดาม
ข่อยมาแล้วข่อยมาแล้วข่อยก็นอน นอนอยู่ นอนอยู่ข่อยก็ค่อยอันพี่เตี้ยอยู่ห่วยมันเฮ็ดหยังวะ
ไม่สะกิดสักที
มันเฮ็ดหยังวะ
อ่ะ
ก็แล้วไปก็คิดว่าเขาจะมาหาค่อยตอนตี 1ตี 2นะ
เออ
เขาก็คอยวะ
เก่า FC คะ
อ่ะมาดามเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุด
อ่ะหยุด
เจ้าอย่าบอกใครเด้อ
โอ้ยยาก
คอยเว้าผู้เดียวไร
อืม
อย่าไปออกอากาศคอยเว้าอยู่นี่นะเว้าผู้เดียวคอยเด้อ
ห้ามไปบอกตาถานะ
ห้ามไปบอกพี่เตี้ยนะคะ ถ้าพี่เตี้ยรู้ว่าค่อยอันคิดแบบนั้นนะกลัวพี่เตี้ยจะจัดหนักห้าดอก เดี๋ยวค่อยจะคานลงเตียงแล้วเจ้าชิว่าจังได FC ต้องช่วยค่อยได้
โอ้ ย
เดี๋ยวขอถามหน่อยแป๊บหนึ่ง
เอ้าแม่ตอมเจ้าหัวยังวะ
โอ้ย
มาดาม
ตามหาโปรดทราบ
ค่อยอยากถามเจ้า ตั้งแต่ไปส่งวันนั้นน่ะ ยังไม่ได้เคยจัดเลยบอก
โอ้ยยังไม่เคยจัดจากเทือ
อ้าว ก็
บ่ฮู้ว่ามัน ขี้สนิมขึ้นหรือบ่
โอ้ยเนาะ
สงสัยคืนนี้ต้องฟอกสนิมก่อนเนาะ
คุณยายให้พี่เตี้ยจัดเลยขึ้น เจ้าก็ไปเว่าซอยข่อยนะแม่
เดี๋ยวหนูขี่มอไซค์ไปบอกตาถาก่อนเด้อ
ถ้าช้านะชงถ้ามอเตอร์ไซค์คนอื่นเขาจะไม่เปิดบ้านนะเขาย่าน
อ้าวหนูก็จะบอกตาถาตาถา
มาดามมาดามมาดาม
หัวนะย่าคำใสนะหัวถือเขว
ไม่เหลืองก็แดงงานนี้นะคะ
ถือเขวลายค่ะ พากันมาชอบเบิ่งย่ายนี่
โอ้
แล้วบัดนี้นะ
ข่อยเมื่อย
ค่อยก็ไม่ ไม่ได้พี่เตี้ยก็บ่ได้จัดคอยเนาะค่อยก็เลยไปกับคุณต้นอ้อเมื่อคืนนี้
แล้วทำไมยายไม่จัดเองเลย
เอาก็ไปงานเลี้ยงคุณต้นอ้อย้อนหลังเด้ก็นอนที่บ้านคุณต้นอ้อ แต่ก็กลับมาแล้ววันนี้บ่ฮู้ว่ามือแรงนี้พี่เตี้ย
มือแรงนี้นะ
มาดา
ไม่จัดนั่นแหละสบาย
ฮะ
ไม่จัดนั่นแหละสบาย
ไม่ทำยายโคมเองเลย
บ่โค้งมันบ่แม่นเกียรติแม่เอามาหาว่าวเด้อเจ้า
ทางนี้ไลฟ์สดอยู่ไหมไลฟ์สดอยู่นะครับ
เราต้องให้เกียรติและศักดิ์ศรีอย่าเลยเอ้ยไม่เอา
หมดฟื้นนะฮะไลฟ์สดอยู่นะครับคึกคักนะฮะวันนี้นะฮะบรรยากาศก็ตามที่ท่านได้เห็นในไลฟ์สดของพวกเราตลอดทั้งวันเนาะนะฮะเราก็ได้มาอยู่นะครับบริเวณหน้าบ้านลุงเพื่อช่วยกันดูแลเป็นหูเป็นตานะครับมาให้กำลังใจนะครับส่งต่อพลังกำลังใจจากทุกท่านนะฮะตลอดทั้งวันเลยทีเดียวเนาะวันนี้นะครับ
กดติดตามในช่องคนฮักกกอกด้วยนะครับก็อย่าลืมนะครับ
ขึ้นไลฟ์แล้วเหรอครับผม
ครับผมเอาอีกแล้ว
แต่เดี๋ยวนี้เราขึ้นรถไอ
ย้อนกลับมาทางตลาดน้อยลุงพลนะฮะตรงหน้าบ้านพี่เฟื่องนะครับ
ถ้าคุณหลับแรงอ่ะมันจะเจ็บ
ถ้าดูหลับตาแรง
นายโพธิ
ครับผม
เฟื่องบุญชูพอลลี่ชาแนลหนูนาไปดูทำอะไรกันครับผมแล้วใครนั่งอยู่ตรงนู้นครับ
ยังว่าอยู่ใคร
โอ้ยเอาออกเถอะเชียว
ตกใจหมด
FC ก็เหมือนอยู่นะใครเลยจะ
โอ้
เจ้าบอกโอ้ยพี่น้องกันสิได้ตกอกตกใจ
แวบเลย
โอ้เจ้า
เดินนะ
จริงๆผมก็ยังผมมองอยู่นะใครวะผมมองอยู่นะแต่ผมไม่ได้เอ่ยปากพูดเฉยๆผมก็อยากจะถามว่ามันคืออะไร
ตอนแรกน่ะเขายังไม่คลุม
ไหนดูใกล้ๆสิไปทำอะไรมาไปโดนอะไรมา
ต่อ
ต่อต่อย
เฮ้ยไม่ใช่แตนต่อย
แตนต่อยโอ้ยไหนไหนดูหน้าตรงๆหน่อยอย่างนี้ต้องลง TikTok แล้วเนี่ย ต้องถ่าย TikTok แล้วเนี่ยเผื่อจะได้แสนวิว
ใส่ TikTok ลงไปเลย
ตอนแรกพี่คิดว่าไอ้เปรี้ยวมันนอนตรงนั้นน่ะแอดชิดบอก
นี่นะฮะโดนแตนต่อย ด้วยความดื้อถึงโดนแตนต่อย
โดนแตนต่อย
ดูตาเจ้าคุณจริงๆเจ้าคุณเจ้าคุณขอดูตาหน่อยเร็ว
เงยหน้าขึ้นหน่อยดิเงยหน้าขึ้นหน่อย
บ้างตา
แล้วไหนดูตาบวมไหม
เขาไทยไฟมาเหรอ
<laughs>
ไปแข่งไทยไฟมา
เฮ้ย
ก็ไทยไฟมา ไทยไฟคาบเชือก
อ้าวเจ็บไหมถามจริงเจ็บไหม
เวลาหนูหลับแรงหนูเจ็บ
ไม่เจ็บเหรอ
เจ็บ
ไม่เจ็บใช่ไหม
เอ้าด้านนี้ก็มีอีก โอ้โห
มี สองตัว
ก็บอกแล้วไง
แล้ว เพื่อนโดนไหมเพื่อนคนอื่นโดนไหมอ้าวสามเหรอ
นี่ ใช
สี่ตัว่
โอ้
เพื่อนโดนอีกคนหนึ่งโดนสี่ตัว
สี่ตัวน่ะทั้งหมดน่ะ
อ๋อเพื่อนอีกคนหนึ่งโดนสี่ตัว
จ้า
โอ้ ฮะว่า
2 หรือ 1
สองหรือหนึ่งอ๋อแปลว่าเจ้าคุณยืนหนึ่ง
สองหรือหนึ่ง แสดงว่าเจ้าคุณเยอะ
อันดับหนึ่ง
ของคนน่ะได้3
กว่าใคร
เออเจ้าคุณได้ที่หนึ่งไง
คุณแอนนี่แอน
เยอะที่สุด
น้องเจ้าคุณเป็นอะไรคะคุณเฟื่อง อ๋อ โดนแตนต่อยมานะคะ
ร้องไหมร้องไห้ไหม
นี่นะคะ โดนแตนต่อยกี่ที่นะหนึ่งสอง สามสามที่นะคะ
ได้ร้องไห้ไหมถามจริงๆตอบตรงๆ
ไม่ร้องหรอก
ไม่ร้องหรอก
เก่งจังเลย
แน่ใจนะมันไม่ร้อง
ไหนเจ้าคุณหันหน้ามาที่เจ้าคุณหันหน้าหาป้าหน่อยแล้วแป๊บนึงโอ้โหหล่อจัง
<laughs> ช่องนี้อร่อยมากนะคะ ส่งใจถึงลุงป้ากับป้าด้วยครับค่ะขอบพระคุณนะคะ
เท่มากเลยอะ
คุณช่องนี้
<laughs> ในขณะเดียวกันก็มีการนั่งผิงไฟด้วยนะฮะ
เนาะ
นั่งไลฟ์สด
ฝากไปกดติดตามให้ช่องย่าชาแนลด้วยนะคะเนาะ
ไปด้วยแล้วก็นั่งผิงไฟไปด้วยเนื่องจากอากาศหนาวนั่นเองครับผมนะฮะ
คุณมนัสคุณแอนนี่แอนสวัสดีค่ะคุณแอนนี่แอนสวัสดีค่ะ คุณมนัส
เจ้าคุณก็เอาแขนออกมาจากเสื้อแล้วนะคะ เพราะอะไรถึงเอาแขนออกมาจากเสื้อเจ้าคุณ
เล่นไม่มัน
เล่นไม่มัน
บรรยากาศยามค่ำคืนนะระหว่างที่
นี่นะคะเนาะ
รอลุงพลกลับบ้านเนาะนะฮะซึ่งไม่รู้ว่าคืนนี้ลุงจะกลับหรือไม่กลับแต่เราก็ยังคงนั่งให้กำลังใจนะ และตั้งแต่เช้านะฮะตลอดทั้งวันในวันนี้เลยนะผมไม่ได้ไปไหนกันเลยเนาะนะฮะแม้แต่จะนอนกลางวันนะวันนี้พี่เสือก็ไม่ได้นอนนะครับ
ปกตินอนเหรอ
ปกตินอนเว้นนะครับวันนี้ไม่กล้านอนนะฮะ
ดีนะพี่ได้ไปงีบ5 นาที
รอรับลุงกลับมานะ
พี่ได้ไปงีบ5 นาทีนะคะ
<laughs> จะไปนอนเดี๋ยวลุงจะกลับมานะฮะเราอยากอยู่แสดงพลังให้กำลังใจให้ลุงได้เห็นไง
คุณสงสุดาสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
เนาะนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ
จ้าขอบพระคุณนะคะ
เจ้าคุณบ๊ายบายหน่อย
อ่ะคุณ bye bye แล้ว bye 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 ลุงเสือแป๊บหนึ่งแล้ว